ปรากฏการณ์ Solar Eclipse นะคะหรือสุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากดาวทั้งหมด3ดวงด้วยกันค่ะมาเรียงตัวในระนาบเดียวกันเนาะโดยดาว3ดวงนั้นมีอะไรบ้างเราไปดูกัน ในสื่อ 3D นี้เลยนะคะตัวแรกอันแรกค่ะ คือดวงอาทิตย์ เนาะดาวดวงที่2คือดวงจันทร์และดาวดวงที่3คือโลกค่ะ ดวงจันทร์เนี่ยเขาจะโคจรรอบโลกเดี๋ยวคุณครูให้ดูนะคะดวงจันทร์เขาจะโคจรรอบโลกตามวงโคจรสีเขียวนะครับวงโคจรนี้เป็นวงรีดวงจันทร์ใช้เวลาในการโคจรรอบโลกเนี่ย1รอบใช้เวลา 27.3 วัน เมื่อดวงจันทร์โคจรมา บดบังแสงจากดวงอาทิตย์ จะทำให้ดวงจันทร์เนี่ยเกิดเงาแล้วเงาของดวงจันทร์นะคะทอดมาบนพื้นโลกทำให้คนที่อาศัยอยู่บนพื้นโลกแล้วอยู่ในตำแหน่งที่โดนเงาของดวงจันทร์เนี่ยจะเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคานั่นเอง นะคะ ถามว่าทุกคนบนโลกสามารถเห็นสุริยุปราคาพร้อมๆกันได้ไหมคะต้องตอบเลยว่าไม่ได้ค่ะทำไมถึงไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แสงที่ส่องมายังโลกเดี๋ยวเราเริ่มไปดูก่อนเนาะแสงที่ส่องมายังโลกเนี่ยฝั่งโลกฝั่งที่ได้รับแสงเราจะเรียกว่าในช่วงเวลากลางวันและโลกที่ไม่ได้รับแสงเนี่ยก็คือโลกในช่วงเวลากลางคืน ดวงจันทร์ก็เช่นเดียวกันค่ะดวงจันทร์ที่ได้รับแสงก็คือด้านที่เป็นกลางวันด้านที่ไม่ได้รับแสงก็เป็นกลางคืนแต่ทีนี้ เมื่อดวงจันทร์เนี่ยได้รับแสงสาดเข้ามาก็จะทำให้เกิดเงา โดยเงาที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นรูปกรวย นะคะให้เราสังเกตค่ะเงาของดวงจันทร์จะมีอยู่2ชนิด เงาชนิดแรกเรียกว่าอัมบราหรือเงามืดเงามืดมีลักษณะเป็นรูปกรวยนะคะเงาในส่วนนี้คือเงาที่ ไม่มีแสงอยู่เลย เนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในตำแหน่งหรือวัตถุใดๆที่อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในเงามืดเนี่ย ก็จะไม่ได้รับแสงเลย แต่ส่วนเงาอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่า penumbra penumbra คือเงามัว วัตถุใดก็ตามหรือ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเงามัวค่ะจะสามารถเห็นแสงได้บางส่วน ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรรอบโลกถูกไหมคะ เราลองดูแอนิเมชันนี้นะคะดวงจันทร์ก็เคลื่อนที่มาปุ๊บ มาเจอแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเงาค่ะเราจะเห็นว่าตอนนี้ตำแหน่งคนที่อยู่บนโลกนะคะตรงนี้ตรงที่ครูเอาเมาส์ชี้นะคะจะอยู่ในเขตที่เป็นเงามัว นะจะอยู่ในเขตที่เป็นเงามัว ถามว่าเขาอยู่ในเขตเงามัวเนี่ยเขายังพอมองเห็นวัตถุอื่นๆได้ไหมมองเห็นได้เพราะว่าเขตเงามัวมันไม่ได้มืดสนิทถูกไหมคะ ครูปล่อยไปปุ๊บนักเรียนสังเกตไหมคะว่า พอดวงจันทร์เคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งมาเงามัวก็จะกินพื้นที่เพิ่มมากขึ้นและมีบางพื้นที่ที่ได้เป็น จุดที่เป็นเงามืดของดวงจันทร์นะคะถ้าอย่างนี้ ภาพนี้ก็คือจุดสีดำๆตรงนี้ ใครที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเงามืดนะคะจะไม่สามารถมองเห็น วัตถุใดๆได้เลยหรือเรียกว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะคะโดนบดบังไปจนหมดเลย ทีนี้พอเป็นแบบนี้อะค่ะ ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคา ถามว่าแล้วถ้าเกิดแบบนี้แล้วเราจะเห็นสุริยุปราคาเป็นทั้งหมดกี่แบบอะไรบ้างนะคะเราจะไปดูกันต่อ นะคะแบบแรกค่ะ เราจะยังไม่ให้เคลื่อนที่ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เป็นภาพของดวงอาทิตย์ที่คนบนโลกมองเห็น ในขณะนี้ดวงจันทร์ยังไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านบริเวณที่ ดวงอาทิตย์ส่องแสงมายังโลกเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์มันปกติถูกไหมคะ เวลาผ่านไปค่ะดวงจันทร์เริ่มโคจรมาเรื่อยๆเริ่มเข้าใกล้ ดูนี่ แสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกดวงจันทร์ก็ได้รับแสงและดวงจันทร์ก็เกิดเงาเงาของดวงจันทร์เนี่ยตกทอดไปยังบนโลกค่ะ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเงามัวก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นแบบในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็คือเริ่ม มีเงาของดวงจันทร์เนี่ยมาบดบังดวงอาทิตย์แล้ว นะคะ เวลาผ่านไปค่ะ ดวงจันทร์เริ่มค่อยๆบังค่อยๆบัง ค่อยๆบังดวงอาทิตย์แต่ถามว่าตอนนี้ เงามืดตกไปถึงโลกหรือยังก็น่าจะถึงแล้วนะคะตรงจุดนี้ ทีนี้เราไปดูต่อ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยู่ในจุดนี้เลยนะคะจุดที่เป็นเงาดำตรงนี้ค่ะเงามืดตกไปกระทบพอดีเลย ภาพดวงอาทิตย์ที่เราเห็นค่ะ จะ โดนดวงจันทร์บดบังเต็มดวงเลยนะคะลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าสุริยุปราคาแบบเต็มดวง โอกาสที่จะเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงแบบนี้จะใช้เวลาประมาณ8นาทีไม่เกินนะคะใช้เวลาประมาณ8นาทีไม่เกินนี้แล้วถามว่าทำไมถึงไม่เกิน8นาทีคะเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยเขาโคจรรอบโลกเรื่อยๆเนาะความเร็วของการโคจรรอบโลกเนี่ยใช้เวลาประมาณ1กิโลเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยดวงจันทร์ก็คือจะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้เต็มที่แค่ประมาณ8นาทีเหมือนที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้เท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นเพิ่มมากขึ้นเมื่อเกิดสุริยุปราคาบางส่วนเนี่ยก็คือ บริเวณแสงที่เรืองๆออกมาของดวงอาทิตย์ ในส่วนที่เรามองเห็นตรงนี้ค่ะที่เรืองๆออกมาเนี่ยมันคือชั้นโคโรนาหรือเป็นชั้นบรรยากาศชั้นนอกสุดเลยของดวงอาทิตย์ซึ่งโอกาสที่เราจะมองเห็นเนี่ย ไม่มีเลยนะคะนอกจากเราต้องอาศัยปรากฏการณ์นี้เราถึงจะมองเห็นบรรยากาศชั้นนี้นะคะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งคือชั้นโครโมสเฟียร์โครโมสเฟียร์ก็เป็นชั้นบรรยากาศที่มีแก๊สอะค่ะพวยพุ่งออกมานะคะรอบๆดวงอาทิตย์ เนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครที่มีโอกาสได้ดูสุริยุปราคาแบบเต็มดวงแบบนี้ก็จะเป็นโชคดีของเราที่จะทำให้เราได้มองเห็นชั้นโคโรนาแล้วก็ชั้นโครโมสเฟียร์ของดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ เวลาผ่านไปค่ะ ดวงจันทร์ก็ค่อยๆเคลื่อนที่ออก เราก็จะเริ่มกลับมาเห็นดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ จนในที่สุดดวงจันทร์ พ้น เขตของแสงที่ดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกเนี่ย ปรากฏการณ์สุริยุปราคาก็จะเสร็จสิ้นลงถามว่าตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงจบเนี่ยค่ะจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง นะคะจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง ลักษณะแบบนี้คือ สุริยุปราคาแบบ เต็มดวงจะเกิดขึ้นคนที่จะสามารถมองเห็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวงได้เนี่ยคือคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ เงามืดของดวงจันทร์นะคะตกลงไปบนพื้นโลกเท่านั้นนะคะส่วนคนที่อยู่นอกเขตเงามืด ก็จะมองเห็นสุริยุปราคาแบบที่2เราเรียกว่าสุริยุปราคาแบบบางส่วนค่ะ ตอนนี้นะคะดวงจันทร์กำลังเคลื่อนที่เข้ามาแล้วคนที่อยู่ในตำแหน่ง บนโลกก็จะเริ่มเห็น ว่าดวงจันทร์เนี่ยบดบังดวงอาทิตย์ทำให้ดวงอาทิตย์ว้าแหว่ง นะคะ แต่ไม่ได้เต็มดวงแบบเมื่อกี้ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ แบบนี้เรียกว่าสุริยุปราคาแบบบางส่วน คนที่จะมองเห็นสุริยุปราคาแบบบางส่วนได้คือคนที่อยู่ในตำแหน่งของ เขตเงามัวนะคะของเขตเงามัว ทีนี้จะมีอีก แบบหนึ่งค่ะอีกแบบหนึ่งคือ เขาเรียกว่าสุริยุปราคาแบบวงแหวน สุริยุปราคาแบบวงแหวนคือ ดวงจันทร์นะคะบังดวงอาทิตย์ แต่บังได้ไม่เต็มดวงทำให้ เรายังเห็นดวงอาทิตย์อะอยู่รอบๆนะคะ ถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนเรามีดวงจันทร์แล้วเรามีดวงอาทิตย์อะค่ะแต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยบังดวงอาทิตย์ได้แค่ตรงกลางแล้วเหลือขอบด้านนอกนะคะแบบนี้ถามว่าทำไมถึงเกิดสุริยุปราคาแบบวงแหวนได้ก็คือเราต้องคุยกันก่อนว่า ดวงจันทร์เนี่ยมีวงโคจรเป็นแบบวงรีเพราะฉะนั้นถ้า จังหวะที่ดวงจันทร์โคจรมาแล้ว ระยะห่างระหว่างดวงจันทร์กับโลกอะค่ะมากกว่าปกติ ก็จะทำให้มีโอกาสเกิดสุริยุปราคาแบบวงแหวนเนื่องจากพอระยะมันห่างมากกว่าปกติเนี่ยเงามืดของดวงจันทร์ไม่สามารถตกลงไปยังพื้นโลกได้พอดี นะคะแต่ตัวที่ตกลงไปบนพื้นโลกได้เนี่ยเป็นเงามัวเพราะฉะนั้นคนที่มองเห็นเนี่ยก็จะเห็นแบบวงแหวนนะคะ แล้วในพื้นที่เดิมๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะแต่ต้องรอโอกาสนะคะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเดือนหรือทุกปีก่อนหน้านี้ครูบอกไปแล้วว่าการจะเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะมีโอกาสเกิด18ปีเกิดได้ครั้งหนึ่ง ถูกไหมคะ แต่ถ้าต้องการให้พื้นที่เดิมๆเกิดด้วยจะต้องใช้เวลาประมาณ300ปีนะคะกว่าจะเกิดได้ ทีนี้ถ้าสมมติว่า นักเรียนอยากดูสุริยุปราคานักเรียนจะดูได้ตอนไหนคะระหว่างกลางวันกับกลางคืน ถ้าเราดูตามนี้การจะเกิดสุริยุปราคาเนี่ย คือต้องเกิดตอนที่มีแสงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่จะสามารถเกิดสุริยุปราคาได้คือช่วงเวลากลางวันเท่านั้น นะคะสุริยุปราคาจะไม่เกิดกลางคืนนะ แล้วเวลาหนูอยากดู หนูจะต้องใช้เครื่องมือหรือใช้อุปกรณ์อะไรช่วยบ้างนะคะอุปกรณ์ตัวแรกค่ะ คือแว่นสุริยุ แว่นที่ใช้ดูสุริยุปราคาค่ะ แว่นนี้ก็คือจัดทำขึ้นโดยสมาคมดาราศาสตร์ไทย นะคะ ถ้ามีปรากฏการณ์ที่เป็นดวงอาทิตย์เราอยากดูดวงอาทิตย์หรืออยากดูสุริยุปราคาเราสามารถใช้แว่นนี้เอาขึ้นมาเราส่องดูดวงอาทิตย์ได้เลย หรือถ้าเราไม่ใช้แว่นนี้เราสามารถใช้กล้องโทรทัศน์ได้แต่ว่าเราไม่สามารถมองลงไปที่กล้องโทรทัศน์ได้เลยนะลูกเนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์นะคะมีความสว่างจ้ามากอาจจะส่งผลต่อดวงตาของเราเราจะต้องมองผ่านฉากรับแต่ถ้านักเรียนไม่มีทั้ง แว่นไม่มีทั้งกล้องแต่หนูอยากดูทำยังไง เราเลือกใช้ฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะที่ยังไม่มีการฉายภาพลงบนฟิล์มเนาะเอามาซ้อนทับกันหลายๆชั้นอันนี้ก็สามารถใช้ดูดวงอาทิตย์ได้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีอีกทำยังไงถ้าเราไม่มีเราสามารถไปยืนใต้ต้นไม้อะค่ะ ที่ มีแสงลงมาพอดี เนาะแล้วก็ใช้ ให้ต้นไม้ทำหน้าที่เป็นกล้องรูเข็มแล้วนักเรียนมองที่พื้นค่ะเงาที่เกิดขึ้นจะทำให้เราเห็นเงาของดวงอาทิตย์ที่เกิดสุริยุปราคาได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครมีหน้ากากเชื่อมเหล็กนะคะสามารถใช้หน้ากากเชื่อมเหล็กในการดูได้เนาะไม่แนะนำเลยก็คือใช้แว่นกันแดดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อดวงตาเราอาจจะทำให้ตาบอดเลยก็ได้นะคะ เมื่อเรา เรียนจบบทเรียนแล้ว เราสามารถ ทดสอบได้ นะเราสามารถทำการทดสอบได้ ขอทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกมาเรียงตัวอยู่ในระนาบเดียวกันโดยดวงจันทร์อยู่ตรงกลางนะคะ และเงาของดวงจันทร์ตกกระทบไปยังบนโลกทำให้คนบนโลกมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เนาะสุริยุปราคาเกิดได้ทั้งหมด3แบบคือสุริยุปราคาเต็มดวงจะเกิดขึ้นคนที่มองเห็นคือคนที่อยู่ในเขตเงามืด สุริยุปราคาแบบบางส่วนคนที่จะสามารถมองเห็นแบบนี้ได้คือคนที่อยู่ในเขตเงามัว และสุริยุปราคาแบบวงแหวนก็จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเงามืดของดวงจันทร์เนี่ย ตกไม่ถึงพื้นโลกนะคะแต่คนที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นแหละจะสามารถมองเห็นสุริยุปราคาแบบวงแหวนได้ ด้านหลังนี้ก็ทำควิสได้เลยนะคะทำควิสได้เลย ลองดูเนาะจะมีทั้งหมด5ข้อนะคะ